เอาอีกแล้วนะครับ อาหารไทยในอเมริการอบนี้ดังไกลถึงนครชิคาโกรัฐอิลลินอยส์ทั้งชาไทย ส้มตำข้าวเหนียวมะม่วง ผัดกะเพรา ขนมจีนตีนไก่ ข้าวซอย เย็นตาโฟ หมูปิ้ง และอีกหลากหลายเมนูนะครับ และที่สำคัญก็คือชาวอเมริกันมาเที่ยวงานกันอย่างล้นหลามครับ ถึงขั้นต่อคิวเข้างานกันเลยทีเดียว วันนี้ผมบินตรงมาจาก LA นะครับ จะพามาดูบรรยากาศทั้งหมดของงาน Thai Festival Chicago 2024 นะครับ แล้วก็จะไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็คนที่มาเที่ยวงานกันครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิวค่ะ
คุณนิวอยู่ที่นี่นานหรือยังครับ
อยู่ที่นี่ประมาณ 6 ปีค่ะ ประมาณ 6-7 ปี
รู้สึกตื่นเต้นกับงานวันนี้ไหมครับ
มาก เตรียมมาเป็นอาทิตย์แล้ว เพราะว่าปีนี้ตั้งใจจริง ๆ ว่าอยากขายอยากให้ทุกคนได้กิน เพราะว่าเราทำเองเป็น homemade จริงๆ
อะไรบ้างครับ อันนี้คือ
น้ำยากะทิจ้ะ
แล้วก็มีแบบน้ำยาป่า
มีน้ำยาป่าด้วยใช่เรามีสองน้ำยาฝรั่งส่วนมากจะชอบน้ำยากะทิ
ฝรั่งกินไหมครับ
ซึ่งเป็นอะไรใหม่ ๆ ของเขา แล้วเรามีตีนไก่ด้วยนะ
อย่าบอกนะว่าฝรั่งสั่งตีนไก่ตาม
เรา สั่งตีนไก่บางคนสั่งแยกโดยที่แบบไม่มีน้ำยาก็ขอชิมได้ไหมอะไรเงี้ย
จริงเหรอครับ มันเป็นความแปลกใหม่
แปลกใหม่มันก็กลัวแหละเขาทำหน้าแบบหยีแต่ก็สั่งอยากลองกิน
รู้สึกภูมิใจมั้ย
ภูมิใจ <laughs> ภูมิใจมาก เพราะว่า ขายได้ ตอนแรกก็กลัวมาก เมื่อวานฝนตกด้วย แล้ววันนี้ขายดีมาก
อากาศแบบนี้นะครับ ก็ต้องได้อะไรร้อนๆนะครับ
ใช่
ก็คือก๋วยเตี๋ยวนั่นเอง สวัสดีครับ ชื่อพี่อะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อมใจค่ะ
พี่อ้อมใจอะไรอยู่บนหัวครับ
อ๋ออันนี้ยกป่ามาทั้งป่าเลยค่ะ
แล้วก็อะไรอยู่ที่มือตอนนี้
อันนี้จะเป็นหมูเด้งนะคะ ขายก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งต้มยำหมูเด้งน้ำใสแล้วก็หมูเด้งเย็นตาโฟค่ะ
ฝรั่งกินก๋วยเตี๋ยวไหมครับ
ทานนะคะ เมื่อกี้ที่เข้ามาต่อไลน์ก็คือจะเป็นฝรั่งที่อยากลอง ว่าอันเนี้ยมันคืออะไรมันเหมือนลูกชิ้นไหมมันเหมือน
อ๋อ
meatball เหมือน beef ball ไหม
แล้วมาขายที่นี่ครั้งแรกเหรอครับ
ใช่ค่ะออกบูธครั้งแรก
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นว่าจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าสังเกตว่าวันนี้อ้อมจะขายราคาไม่แพง
ประมาณเท่าไหร่ครับ
10 เหรียญ
อุ้ยทำไมถูกอ่ะ
เพราะว่ามันเราทำเองมันเป็น homemade
10 เหรียญก็300นะครับ
ใช่ เพราะว่าเพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงว่าอาหารไทยมันไม่ได้แพง
ครับ เอาครับมาชิม หมูเด้งเย็นตาโฟนะครับ เป็นต้มยำด้วย ดูความเด้งของหมูนะครับ คล้ายๆลูกชิ้นแต่ไม่ใช่นะครับ นุ่มกว่า เครื่องต้มยำก็เด็ด Dion,
Yes.
is this your first time at the festival?
My first time at the festival, yes.
Can you describe your feeling right now? Right now?
Oh my God, amazing food. The vibe is amazing. It's a great day. Everybody's happy. The food is great. You know what? This is my first time actually trying Thai food, and it's pretty freaking amazing.
Really?
Yes. And the people are nice. The vibe is nice. The day is great. It's a great day for a festival.
It's delicious. Got the Isan sausage right here for all your fermented pork needs.
Pad Thai is always good. Pad See Ew?
That's Pad Kee Mao.
Pad See Mao?
Pad Kee Mao.
Pad Kee Mao.
I like Khao Man Gai, Pad Krapao, everything.
Boat noodle.
Yeah, boat noodle. Anything with pork, anything without it, it's all good. <laughs>
What was your experience today?
Ah, it reminds me of Thailand. Reminds me of Bangkok. It's a very fun city. Very exciting.
Chiang Mai, shout out.
<laughs>
I mean, the beaches are great, but Chiang Mai is just a great town. It's very nice and relaxing. Bangkok's a little much.
เอาละครับอากาศร้อนแบบนี้นะครับเรามาอยู่ในส่วนของน้ำแข็งใสบ้างดีกว่านะครับตอนนี้อยู่กับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวค่ะ
เราช่วยกันก็คือมาหารายได้เหรอ
ใช่ค่ะเข้าสมาคมค่ะ
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างกระแสน้ำแข็งใสเรา
ก็ตอบรับดีมากค่ะแล้วลูกค้าแล้วก็มีคนเข้ามาเยอะมากเลยค่ะที่ซุ้มน้ำแข็งใส
อย่างนี้ของเราขายถ้วยเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ของเราขายถ้วยละ7เหรียญค่ะคือสามารถเลือกได้ทั้งหมด2ท็อปปิ้งนะคะแล้วก็เราจะมีเป็นน้ำหวานนะคะให้เลือกได้2รสค่ะ
ท็อปปิ้งมีอะไรบ้างครับ
ท็อปปิ้งก็จะมีเป็น ขนมปังมี
แมงลัก
แมงลักใช่แล้วก็มีขนุนแล้วก็มีเป็นเจลลี่
ข้าวโพด
ข้าวโพดใช่ค่ะแล้วก็พวกของท็อปปิ้งแบบไทยๆอะค่ะ
ชาวต่างชาติเขามี shave ice ถูกไหม
ใช่ของชาวต่างชาติเขามี shave
แล้วเขามาเจอของเราเป็นไงบ้างครับ
ของเราก็คือก็ทุกคนก็ชอบดีนะคะทุกคนก็แบบ enjoy มากเลยค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อหนูค่ะ
พี่หนูกำลังทอดอะไรอยู่ครับเนี่ย
ไข่นกกระทาค่ะ
ไข่นกกระทา
ไข่เต่า
นี่ทำยากไหม
ก็ยากเหมือนกันค่ะ
แล้วก็ข้างในเป็น
อันนี้เป็น sweet potato
อ๋อโอเคแล้วร้านของเรามีอะไรบ้างครับนอกจากอันนี้
วันนี้มาขายงานไทยก็เลยขายข้าวเหนียวหมูปิ้งเอ็นข้อไก่ทอดไข่นกกระทาแล้วก็ส้มตำ
ขายดีไหมครับ
ขายดีมากวันนี้ยังไม่ได้พักกันเลย
แล้วอย่างขายอย่างงานพวกนี้เนี่ย เราจำเป็นต้องปรับรสชาติของเมนูไหม
หมูปิ้งเนี่ยก็รสไทยๆเลยค่ะ
เป็นสูตรหมักแบบไหนอะครับ
เป็นหมูปิ้งหมักกะทิอะค่ะ
หมักกะทิ
ใช่
โอเคไม่รบกวนดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังกวนไม่เสร็จนะครับเนี่ย
ใช่มันใช้เวลาทอดอะ
เอาครับตอนนี้เราจะมาชิมหมูปิ้งนะครับหมูปิ้งร้านนี้น่ากินมากเลยนะครับ มีความหอมนะครับ เหมือนของที่เมืองไทยเลย รสชาติเข้มข้นนะครับถ้ากินกับข้าวเหนียวอร่อยเลย เดี๋ยวเราไปดูบูธต่อไปกันนะครับเอาครับตอนนี้เรามาอยู่กับคุณเท็ดดี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เราไปเจอกันที่มินนิโซตา
ถูกต้อง
แล้วก็เป็นที่มาที่ชวนผมมาวันนี้
ใช่ค่ะใช่อยากให้คุณอาร์ตมาลองเที่ยวชิคาโกชิคาโกอาจจะเป็นเมืองที่คนคิดว่าหนาวไม่มีอะไรเป็นเมืองเล็กๆแต่จริงๆเป็นเมืองอบอุ่นและสนุก
ติดใจแล้วอะ
ติดใจยัง
ติดใจแล้ว แล้วก็ ของเราวันนี้เปลี่ยนชื่อเป็นเรนโบว์เหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่านี่คือที่เราทำร้านอาหารจริงๆ คือชื่อเรนโบว์แต่กาสลองน่ะเป็นที่เวลาเราไปออกอีเวนต์เราใช้ชื่อกาสลองใช่
วันนี้เป็นไงครับ ผ่านมรสุม
โอ้โห สุดๆ ยิ่งกว่าเมื่อวานค่ะ
ใช้คำว่าผ่านสมรภูมิดีกว่า
สมรภูมิก็สู้มาทุกงานก็สบายมากโอเค
เราขายอะไรบ้างครับเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมแต่ว่างานนี้เราจะขายเยอะกว่าอีกประมาณ 10 เมนู up อะค่ะ
อย่างเช่น
เรามีผัดไทย เรามีผัดซีอิ๊วเรามีcrispy rice อันนี้เป็น signature ของเราค่ะ แล้วก็ส้มตำใช่
ครกยักษ์
ใช่ส้มตำครกยักษ์
ค่ะ
วันนี้ของเด็ดที่เพิ่มมาก็คือส้มตำ
ใช่ค่ะ
ส้มตำของเราเป็นไงบ้างครับ
ส้มตำของเรา the best เลยค่ะ เพราะว่าน้ำปลาร้าเราทำเองแล้วก็อร่อยค่ะ มันเข้มข้นค่ะ
คำว่าน้ำปลาร้าทำเองเป็นยังไงครับ
ก็คือว่าเราผสมเองค่ะ เราทำเองต้มเอง ingredient ทุกอย่างค่ะ
เวลาตำออกมามันจะออกสีดำๆหน่อยเดิม
ใช่ค่ะ
น่ากิน
น่ากินค่ะ
แล้ว
มันจะออกรสชาติที่แบบว่า
นัวๆ
จะไม่เหม็นมาก
อ๋อไม่มีกลิ่นแรง
ใช่ค่ะ
นัวๆนะครับ
ค่ะ
กินได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ความแซ่บก็เขาก็
ความแซ่บก็นัวแบบว่าครบรสอะค่ะ
ครบรส
คือตำไปไม่ต้องเติมอะไรเลยค่ะ
คิดว่าวันนี้ขายข้าวซอยแล้วก็ส้มตำไปกี่ออเดอร์รวมกันแล้วครับ
รวมแล้วก็ประมาณน่าจะ 3,000 ออเดอร์ได้ค่ะ
โอ้ตลอดวันเดียวหรือว่า
ใช่ค่ะ
2 วัน
เฉพาะวันนี้วันเดียวค่ะอยากงานยังไม่เลิกค่ะ
ว้าว ขายออเดอร์เท่าไหร่ครับ
ข้าวซอยออเดอร์ละ 12 ค่ะ ส้มตำออเดอร์ละ 12 ค่ะ
วันละล้านบาท
ใช่ค่ะ
โอเค ยังไงปล่อยให้ตำส้มตำต่อ
ค่ะ
แล้วก็เจอกันงานหน้า
ค่ะ
นะครับ ขอบคุณมาก
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
Oh, we were very excited. Yeah, we immediately decided to come here today, right? We just planned it today.
Yeah, it's the start of summer festival season, so yeah, we're just excited.
The reason you guys like Thai tea?
Why do you like
Oh my God, it's so
Very refreshing.
Yeah, it's really sweet.
It's really sweet.
Yeah. It's just comforting.
It's delicious.
Yeah, it's really good.
Good for the summer too.
Yeah.
Yeah.
I like pad thai.
Yeah, pad thai.
Yeah.
We're gonna get mango sticky rice after this.
Yeah.
Basil
Spring rolls.
Pad Thai, pad kee mao, everything.
Yeah. Coconut water, any like coconut sweet rice. Yeah.
That's good.
อยู่ชิคาโกมานานยังครับ
หนูอยู่มา 5 ปีแล้วค่ะ
3 ปีค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็ชอบค่ะที่นี่ ตอนแรกกะจะไปแคลิฟอร์เนียค่ะ แต่ว่าพอคิดแล้วเหมือนแบบค่าครองชีพอะไรอย่างเงี้ย พอเรามาดูที่ชิคาโกแล้วมันเหมือนแบบว่ามัน affordable อะค่ะ ก็เลยเลือกที่นี่ หนูรู้สึกว่าเดินทางสะดวกดีค่ะ มีแบบว่าเราไม่จำเป็นต้องมีรถก็ได้ แต่ว่าเราสามารถใช้แบบ transportation อะไรอย่างเงี้ย public transportation ได้ง่ายมากเลยค่ะ
แล้วน้องรู้สึกไงครับที่เวลาเราจัดงานแบบนี้festival แบบนี้มีคนต่างชาติให้ความสนใจอย่างเพื่อนน้องอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้าง
หนูชอบมากค่ะ เพราะว่าวันนี้ที่หนูเห็นอ่ะมีทั้งแบบว่าต่างชาติ หลายสัญชาติเลยมาแล้วหนูรู้สึกว่าแบบ เหมือนเราได้แบบว่าส่งต่อวัฒนธรรมอาหารไทยวัฒนธรรมไทยอย่างเงี้ยให้เขาเห็นมากขึ้นแล้วเหมือนให้เขาได้ลองแบบว่า authentic food จริงๆอะค่ะ
เอางั้นคราวนี้มาถามเพื่อนบ้างดีกว่า
I love it. The food is amazing. I've already had so much, but I love it. And I love being here with my friends and like learning so much about Thai culture, and everyone is so welcoming. It's a great time.
Name one Thai food that you can have it every day.
That I can eat every day. Okay, so the American version is called drunken noodles, but <laughs> what is the
ผัดขี้เมา
Yeah.
ขี้เมา
Yes, that's my favorite one. I could eat that every day.
สามคนอยู่ที่ชิคาโกเหรอครับ
ใช่ค่ะ หนูอยู่แค่ 2 ปี
โอ้อยู่มานานแล้วเหมือนกันค่ะ
ครับ
เพิ่งมาได้ 8 เดือนค่ะ
ชิคาโกเป็นยังไงบ้างในมุมของเราอ่ะ
ก็ชิคาโกเหมือนจะเดินทางสะดวก รถสาธารณะมันจะสะดวกกว่าเมืองอื่นๆนะคะคล้ายๆนิวยอร์ก
ปลอดภัยไหม
ปลอดภัยไหม นี่รู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่าปลอดภัยกว่าค่ะ ปลอดภัยกว่าที่อื่นๆ
งานอย่างนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็เหมือนเปิดให้คนไทยมารวมกันนะคะ มันจะจัดปีละครั้ง
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ไม่เคยมา เพิ่งมาปีแรก
เป็นไงบ้าง
ก็คนเยอะดีเหมือนกันค่ะ
กึ๊บไปแล้วเป็นไงบ้างกึ๊บ
ก็โอเค
ตอนนี้เราอยู่กับพี่ชื่ออะไรครับ
จันค่ะ
พี่จันอยู่ชิคาโกกี่ปีแล้วครับ
มาอยู่จริงทำธุรกิจนี้ประมาณ 8 ปี แต่ว่าจันน่ะมีธุรกิจหลักอยู่ที่ร็อกฟอร์ที่ชิคาโกเนี่ยประมาณ 2 ปีค่ะ
ร็อกฟอร์นี่รัฐอะไรครับ
ห่างจากที่นี่ประมาณ2 ชั่วโมงใช่ค่ะ
ธุรกิจที่ว่านี่คืออะไรครับ
ร้านอาหารไทยค่ะ
ร้านอาหารไทย
ค่ะ
แล้วก็ที่นี่มาเป็นคล้ายๆขายเป็นบูธอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ขายข้าวแกงนะคะ แล้วก็มีผัดไทยกะเพราเหมือนเอาเป็น authentic Thai food ค่ะ
คือตอนนี้กะเพราคนต่างชาติก็ทานแล้ว
ใช่ค่ะ คนต่างชาตินิยมอยู่ไม่ว่าจะเป็นผัดไทยนะคะ แล้วก็กะเพรารสชาติให้ authentic นะคะ spicy Thai style ค่ะคนต่างชาติจะชอบ
แล้ว แล้วความเผ็ดเราประมาณไหนครับ
ประมาณ medium ค่ะ
Medium
หมายถึง medium ใช่เขาไม่กินเผ็ดเหมือนบ้านเราค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับคนต่างชาตินะครับ ที่เขากินกะเพรานะครับ อยู่กับนิโคลแล้วก็เจสัน Hello, how you doing?
Good, good. Thank you.
Is this your first time at the festival?
Yes. Years ago I came.
Oh. How about
This is my first time.
So describe Thailand in your opinion, Thai food.
Spicy, refreshing, everything about the fresh fruits, the fresh herbs.
I just want to say, like, exotic flavors.
I saw you ordering the basil, chicken basil or pad krapao as we know. Why you like this dish so much?
I like the sticky rice. I like the flavor of the meat. The basil's one of my favorites, and it's a pleasure to eat.
Besides Thai food, you mentioned about Thai elephant pants.
Yeah.
<laughs> Why?
They're comfy <laughs> And I love wearing them. <laughs> I'm going to go change in a little bit.
How about you? What else do you like?
I would like to wear them, but I don't know how they would look on me.
<laughs> โอเค ที่ผมเห็นตอนนี้ที่สะดุดตาผมมากเลยเพราะเป็นของโปรดของผมก็คือปีกไก่ย่างแบบเมืองไทยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับร้านชื่ออะไรครับ
ยโสธรค่ะ
ร้านยโสธรพี่ชื่อ
อ้อมค่ะ
พี่ชื่ออ้อมเหรอครับเป็นคนยโสแน่นอน
ใช่ค่ะ ภูมิใจในการที่เราได้เอาวัฒนธรรมไทยอาหารไทยมาโชว์ฝรั่งนะคะ แล้วก็เป็นคนยโสธรที่เมืองไทยขายรับยโสร้านยโสเยอะแยะเนาะเอาร้านยโสธรมาอเมริกามั่ง
แล้วอย่างอาหารที่เราเอามาขายอย่างวันนี้เราคัดสรรยังไงบ้างครับ
ก็เอาของเด็ดเมืองยโสนะคะ แล้วก็เมืองอีสานนะคะ ปากเป็ดทอด ปีกไก่ย่างส้มตำแล้วก็แหนมยโสค่ะแหนมเนืองยโสธร
ปากเป็ดทอดนี่เขากินกันเป็นไหมครับ
ก็เป็นบ้างไม่เป็นบ้างเขาก็จะถามค่ะว่ากินยังไงแล้วเขาก็ลองกันค่ะ
แล้วก็ราคาอย่างปีกไก่นี่
ปีกไก่ไม้ละ7ค่ะ
7 เหรียญก็ประมาณ250 บาท
ใช่ค่ะปีกใหญ่นะคะ
หรือ ปีกใหญ่
ค่ะ
แล้วก็การหมักของพี่นี่เป็นสไตล์ไหนครับ
เป็นเหมือนไทยๆเลยค่ะ ใช้เครื่องสามเกลอใช้น้ำมันหอย ใช้ผงรสดีอะไรพวกนี้ค่ะ
พริกไทย
พริกไทย
รากผักชี
ใช่
นะครับแล้วผมมาสะดุดตาก็คือมีคนมานั่งจกส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างกันตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
อารมณ์เป็นไงครับวันนี้
แซ่บมากค่ะส้มตำคือถึงมากปลาร้าคือถึงมาก เผ็ดคือถึงมาก มีหนังไก่ข้าวเหนียว เด็ดมากกรอบถึงใจ
รู้สึกเป็นไงบ้างกับงานแบบนี้
รู้สึกหาอาหารกินได้ง่ายแล้วภูมิใจนะคะ เมื่อวานหนูก็พาแฟนมากิน แล้วก็พาเพื่อนแฟนมาเป็นที่เป็นฝรั่งที่เป็นคนใหม่กันนะคะเขาก็ enjoy อาหารไทยอยู่ค่ะ
เขาพูดยังไงบ้าง
เขาชอบแบบว่าอาหารไทยมีอาหารแบบว่า herb เยอะแบบไอ้พวก
สมุนไพร
สมุนไพรเยอะอะค่ะใช่เขาชอบแล้วก็แบบว่าชาไทยเขาก็ชอบอยู่แล้วเงี้ย coconut อย่างเงี้ยค่ะเขาก็ชอบมากเลยอะค่ะ ชอบกางเกงช้างด้วยใส่แล้วมันเขาบอกว่าเหมือนไม่ได้ใส่ดีเขาว่า
โอเค สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
หนูชื่อว่าเอย่าค่ะ
น้องเอย่าอายุกี่ขวบ
10 ขวบค่ะ
10 ขวบเหรอ
ค่ะ
ชอบเรียนรำไทยใช่ไหมคะ
ชอบมากค่ะ
เพราะว่า
มันสวยมากเลยแล้วก็น่าดูอะค่ะ
แล้วก็อย่างงานวันนี้มาเดินชอบไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะ
เอาละครับเราเห็นกันไปแล้วนะครับ ว่าชาวต่างชาติถือไทยทีชาไทยแล้วก็กาแฟกันเต็มเลยนะครับเป็นไงครับรู้สึกดีใจไหมที่
ดีใจค่ะ ดีใจค่ะ เพราะว่าได้ทำแล้วเผยแพร่อาหารเผยแพร่ของดื่มเครื่องดื่มของไทยค่ะ
แล้วต้มมากี่ถังอะไรเยอะไหมครับ
เมื่อวานนี้ต้มมา10 ถังค่ะ ชา
ครับพอไหมครับ
ไม่พอค่ะต้องแล้ววันนี้ให้พระมาส่งให้อีก5 ถัง
อ๋อ
ค่ะ
แล้วใช้ยี่ห้อชื่อดังไหม
ใช้ยี่ห้อพันท้ายนรสิงห์ค่ะ
เหรอครับ แล้ววันนี้ขายได้กี่แก้วแล้วครับ
ประมาณ 3-4 พันแก้วแล้วค่ะ เพราะละลังหมดละแก้วหมดหลายลังแล้วค่ะ
นับจากแก้วเอานะครับ โอเค แล้วก็ขายแก้วเท่าไหร่ครับ
แก้วละ5 บาทค่ะ
กาแฟเหมือนกันไหมครับ
ทั้ง
ราคา
ชาเย็นกาแฟเย็นค่ะ
เอาละครับ หลังจากที่เราคุยกับพี่ๆที่ชิคาโกแล้ววันนี้เรามาเจอพี่ที่อยู่มิลวอกกี้บ้างนะครับ ชื่อพี่อะไรครับ สวัสดีครับ
สุภาพรโอเลงเกอร์ค่ะ
พี่สุภาพรอยู่มิลวอกกี้มานานหรือยังครับ
33 ปีแล้วค่ะ
คือมาอเมริกาที่แรกก็ลงที่มิลวอกกี้เลยเหรอครับ
แคนซัสซิตี้ค่ะ 2 ปี อยู่ 2 ปีแล้วก็อยู่มิลวอกกี้ทั้งหมดเลย
โอ้มิลวอกกี้มีชุมชนคนไทยเยอะไหมครับ
พอสมควรค่ะ
แล้วเห็นว่าทำงานที่โรงงานเหรอครับ
โรงงานกึ่งบริษัท
อ๋อ เป็นไงบ้างครับ
เย็บผ้าสบายที่สุดเลย <laughs> ที่เคยทำมา
ยังไงเอ่ย
คือว่านั่งตลอดเลยเพียงแต่เราเย็บเท่านั้นเองเย็บผ้า
เขาทำโรงงานเป็นเย็บผ้าส่งอะไรอะครับ
ส่งทั่วโลกเลยค่ะ เกี่ยวกับกระเป๋า wheelchair ค่ะที่สำหรับคนพิการนะคะ
กระเป๋า wheelchair
ค่ะแล้วก็เป็นที่นั่งรองก้นคนที่พิการนะคะ
อ๋อโอเค เพราะว่าที่นี่เขาให้ความสำคัญกับคนพิการพอสมควรเนอะ
ค่ะ
เรามาเจอมิลวอกกี้อีกหนึ่งคนนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นตัวแทนจากที่ไหนมานะครับ
เป็นตัวแทนจากมิลวอกกี้ในนามของสมาคมไทยอเมริกันแห่งเมืองมิลวอกกี้ค่ะ
พี่มาอยู่อเมริกานานหรือยังครับ
มาอยู่ปี 2000 ค่ะ นี่ก็เข้าปีที่ 24 ค่ะ
แล้วก็งานวันนี้เป็นไงบ้างครับ
งานวันนี้ก็ชื่นใจกับผู้จัดงานทุกคนแล้วก็อาสาสมัครทุกท่านแล้วก็ทุกคนที่ได้มาร่วมงาน งานดีมากๆเลยค่ะ ก็ใหญ่ขึ้นกว่าปีที่แล้วเยอะเลย
บูธของชุมชนคริสเตียนในชิคาโกครับ ชื่อว่า St. Paul Thai Church Lutheran นะครับ อยู่ที่ Forest Park นะครับผม
ครับ แล้วตัวน้องมาอยู่ที่นี่นานยังครับ
ผมเพิ่งมาอยู่ได้ 3 ปีครับผม
ย้ายจากที่ไหนมา
ย้ายจากกรุงเทพมาครับผม
อ๋อทำไมเลือกชิคาโกครับ
พ่อแม่เคยมาอยู่ที่นี่ครับผมพ่อแม่เคยมาอยู่ที่นี่แล้วก็มีญาติมีเพื่อนๆ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นที่เริ่มต้นที่ดีที่หนึ่ง ส่วนตัวยังไม่เคยไป LA นะครับแต่จากที่สัมผัสในเมืองชิคาโกผมก็เห็นว่าชิคาโกเนี่ยมันหลากหลาย แล้วก็มันผสมหลายเชื้อชาติมาก มีหลายวัฒนธรรม แล้วก็มีสภาพอากาศที่น่าสนใจหนาวก็หนาวจัดตอนซัมเมอร์ทุกคนก็สนุกมากๆ ทุกคนออกมาแชร์กัน ผมก็เลยคิดว่าสิ่งที่น่าสนใจของชิคาโกนั้นเป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่มีหลากหลายจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยมันรวมกันที่นี่
นี่คือมาทำงานหรือว่ามาเรียนครับ
มาทำงานครับผม
เป็นไงบ้าง
ดีครับ <laughs> ตอนนี้เรื่อยๆ ส่วนตัวเป็นนักดนตรีครับผม
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับแล้วก็ทำเพลงอยู่ครับ
เอาละครับที่อยู่ในมือน้องๆสองคนก็คือเป็นเสื้อนะครับ สวยงามมากเลย เขียนว่าชิคาโกนะครับน้องพัดเป็นคนดีไซน์
ใช่ครับ วันนี้เป็นคนดีไซน์ตัว branding แล้วก็ merchandise ของปีนี้ครับแล้วก็ฝั่ง
เราเป็น
marketing
graphic design อยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่ครับ เป็น graphic design อยู่แล้วครับ แล้วก็ทำเป็น Product Designer อยู่ที่ชิคาโกครับ ลายอันนี้นะครับก็คือจะเป็น ภาษาอังกฤษคำว่าชิคาโกแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็น element ต่างๆ ที่สื่อความเป็นไทย อย่างพวกตัวกราฟิกเนี่ยก็จะไปนำไปใช้กับแบบอย่างเช่นตัวพัดเอยหรือว่าสื่อในโซเชียลมีเดียต่างๆ
ค่ะ ก็เปานะคะ รู้สึกภูมิใจที่เห็นคนมางานเยอะ แล้วก็เหมือนกับเอาคำมันดีมากๆเลยค่ะ
แล้วน้องทำเป็นวิศวะเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เป็นวิศวะทางด้าน Energy อยู่ที่ชิคาโกค่ะ เป็น Energy มันก็เป็นสายที่ค่อนข้างที่จะโตเร็วมากๆนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าเราก็จะมีทั้งรถไฟฟ้า EV มีทั้งแบตเตอรี่Energy Storage System ที่มันกำลังขยายเร็วมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเหมือนกับมีหน้าที่ในการช่วยดีไซน์พวก site ที่มารองรับเรื่องพลังงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ พวกนี้ค่ะ
วันนี้ทำโลชั่นมือค่ะ ที่เป็นสูตรพิเศษ เพิ่งทำเมื่อ2 อาทิตย์นี้เอง
พี่ทำเองเหรอครับ
ทำเองค่ะ
โชว์ให้กล้องดูหน่อยครับ
นี่ค่ะก็มีpeony มีกลิ่นไทยด้วยนะ
เป็นอะไรบ้างครับ
กลิ่นไทยมีplumeria
Plumeria คืออะไรครับ
ดอกชบาใช่ป่ะดอกชบา plumeria
ก็คือพี่ใช้ศาสตร์ความที่ตัวเองเป็นพยาบาลเหรอครับ
ก็ช่วยได้
ช่วยบ้าช่วยได้นะครับ
นี่wisteria
ครับ
กลิ่นดอกไม้
แล้วอย่างนี้ขายกล่องเท่าไหร่ครับ
20 ค่ะ
20ปกติใช้บำรุงส่วนไหนบ้าง ทามืออย่างเดียวเหรอครับ หรือว่า
ทามือหรือทาตัวก็ได้ค่ะ แต่ครีมทาหน้าก็มีต่างหาก
ครับ
ผู้จัดงาน Thai Festival Chicago เขาเชิญให้นำบูธของวัดธรรมารามมาแสดงที่นี่ประพรมน้ำพุทธมนต์ให้ธรรมะเล็กๆน้อยๆแก่คนไทยบ้างคนฝรั่งบ้างที่สนใจพุทธศาสนา
ปกติที่วัดมีพระกี่รูปครับ
ปกติที่วัดมีพระจำพรรษาอยู่5รูป ซึ่งก็น้อยไปเพราะว่าเป็นวัดใหญ่ เป็นวัดใหญ่มาก แล้วก็ทุกวันอาทิตย์ก็จะมีตลาดนัด แล้วก็มีโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์มีสอนไทย นาฏศิลป์ไทย ภาษาไทยดนตรีไทยนะอย่างวันนี้ก็มีการแสดงบนเวทีของเด็กนักเรียน
อ๋อ เป็นเด็กๆมาจาก
เด็กๆมาจากเป็นครูบ้าง เป็นเด็กนักเรียนบ้าง
แล้วคุณครูมาจากมหาลัย
ครูก็นำมาจากจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนำมาเราก็ต้อง support เขาในเรื่องวีซ่าค่าอาหารที่อยู่อาศัยอะไรต่างๆ ตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่ที่นี่
เอาละครับ งานเลี้ยงก็มีวันเลิกลานะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ช่วงสุดท้ายแล้วเราอยู่กับพี่ตาลนะครับ ผู้จัดงานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ 2 คนเยอะมากกว่าเดิม 3 เท่า vendor เยอะมากกว่าเดิม 3 เท่าค่ะ
ใช้อาสาสมัครกี่คนครับ
อย่างวันนี้ก็น่าจะประมาณ 100 คนค่ะ 100 ท่านแล้วทุกคนมาฟรีนะคะ
อย่างเวทีที่เห็นเนี่ยก็ลงทุนพอสมควร
อย่างเวทีที่เห็นเนี่ย 12,500 เหรียญนะคะ ประมาณ 400,000 บาทนะคะ 400,000 กว่าบาทค่ะ
แล้วก็ส่วนไหนครับที่ต้องมี
แล้วก็มีไฟที่ให้ vendor เขาอย่างเงี้ยนะคะ ยกตัวอย่างว่าเราเก็บค่าไฟน้อยมาก แต่ว่าเราเหมือนจ่ายให้เขาเกินครึ่งอะค่ะ ไฟ 24 vendor ปีนี้เราโดนไปประมาณ 16,000 เหรียญค่ะ 450,000เกือบ 500,000 นะคะ
ด้านขยะล่ะครับ
คนหนึ่งประมาณ 3 วันก็น่าประมาณ 500 เหรียญค่ะ ต่อคนนะคะ
แล้วก็มีอะไรครับ Health Department
Health Department เราต้องมี liquor license เราต้องมี event permit แล้วเราซื้อ insurance นะคะ ประกันสำหรับคนมา ถ้ามีใครมาเกิดอะไรในงานเนี่ย cover ประกันเนี่ยประมาณ 2 ล้านเหรียญค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จ้างตำรวจนะคะ ให้ทาง Chicago Police มาช่วยดูแลความเรียบร้อยให้เราด้วย เราพยายามจัดงานทุกปีนะคะ ประมาณช่วงอาทิตย์แรกหรืออาทิตย์ที่ 2 ของเดือน June นะคะ เดือนมิถุนาเพราะว่าเนื่องจากอากาศของทางชิคาโกค่ะ เราจัดก่อนหน้านี้ก็จะหนาวค่ะ
โอเค ก็ติดตามที่ Facebook นะครับ Thai
Thai Festival Chicago ใช่ค่ะ
ครับ ขอบคุณพี่
ขอบคุณมากนะคะ
แล้วพบกันใหม่นะครับ
แล้วพบกันใหม่ค่ะค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ